เดือนนี้นะคะมีตัว Colander นะคะ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สั่งซื้อในเดือนนี้นะคะ ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็ที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีตัว Adaptive นะคะ ที โอ นะคะ Collection ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถสั่งซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับไปเลยทันที ห้าสิบ คะแนนนะคะ และมีโปรโมชั่นสำหรับต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ท่านที่สมัครเข้ามาใหม่นะคะ และมียอดสั่งซื้อ หนึ่งร้อย คะแนนขึ้นไปในครั้งแรกนะคะ รับไปเลย ทันทีนะคะ ซิตกริดนะคะ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ และที่สำคัญนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มียอดการสั่งซื้อนะคะ ทุกใบเสร็จนะคะ สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ บริษัทเราจะส่งให้ฟรีทั่วไทยไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ที่สำคัญนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีการกลับมาอีกครั้งนะคะ ของ โปรโมชั่น BOGO ของเรานะคะ อ่า เมื่อสักครู่นี้นะคะ มีพี่แมวเนาะถามว่า BOGO คืออะไรนะคะ BOGO นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่ อ่า โดทาร่านะคะ จะมีการจัดเวียนมาทุกๆ สี่ เดือนนะคะ จะมีหนึ่งครั้งนะคะ ในการสั่งซื้อ BOGO ก็คือ อ่า จะ BOGO นะคะ จะมีการจับคู่สินค้าในแต่ละวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในวันแรกนะคะ ก็เป็นการสั่งซื้อ Serenity นะคะ เราจ่ายเงินในราคา Serenity หนึ่งขวดนะคะ แต่เราจะได้สินค้าเป็น Serenity หนึ่งขวดพร้อมกับ Balance หนึ่งขวดแบบนี้นะคะ เป็นการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ และที่สำคัญ BOGO นะคะ ก็ สั่งซื้อได้เฉพาะในวันนั้นๆเท่านั้นนะคะ ไม่มีการสั่งซื้อย้อนหลังนะคะ ก็ BOGO ของเรานะคะ ก็เริ่มโปรโมทแล้วนะคะ มีห้าวันนะคะ ห้ารายการนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อ Serenity นะคะ แถม Balance นะคะ ในวันที่หนึ่งนะคะ ในวันที่สองนะคะ ก็เป็นการสั่งซื้อ On Guard หนึ่งขวดนะคะ แถมฟรีสองขวดนะคะ เป็นอ่าโรสแมรี่นะคะ แล้วก็เลมอนนะคะ และวันที่สามนะคะ ก็เป็นการสั่งซื้อออริกาโน่นะคะ แถมฟรี ที ที หนึ่งขวดนะคะ ในวันที่สี่นะคะ ก็เป็นการสั่งซื้ออโรมาทัสนะคะ แถมฟรี Purify นะคะ วันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการสั่งซื้อแพตติเกนนะคะ แถมฟรีเปปเปอร์มินต์นะคะ อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ อ่า จำกัดนะคะ ซื้อได้ต่อหนึ่งท่านนะคะ ต่อหนึ่งวันนะคะ ได้คนละสามชุดเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับถ้าใครยัง สงสัยหรือ มีข้อข้องใจนะคะ เดี๋ยวเราถามกันได้ในช่วงหลังจากนี้นะคะ เป็นช่วงของแถมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกันแบ่งปันนะคะ แล้วก็มาร่วมกันสร้างบรรยากาศนะคะ